ฮัลโหล สวัสดี กราบสวัสดี ไม่มีอะไรอยากมาอัดเล่น
ดูสิวนี่ ป่ะ
ไปกำจัดซะสิวสิวสิว
ไม่มีเว้ย
ดังฮะ
เค็ม เมื่อกี้สวัสดีสวัสดีทำไมวะ มึงบ้าวะ
แต่ว่า
มึงบ้าวะมึงว่าสัตว์ มึงอาจแต่มึงรู้ไหมสัตว์จ้า กูไม่โหดหรอกไอ้เหี้ย กูมีของ
แต่อะไรแต่อะไร
กูมีของ มึงจะไฟกูได้สัตว์ กูไม่เก่งหรอก สัตว์มือไม้มือต่อยกูไม่เก่งไอ้เหี้ย
แต่
มีของไอ้เหี้ย
บ้าไปแล้ว
ร้อย
ยี่สิบห้า เท่าไหร่คะ
ยี่สิบ
ไป เราไม่มีอะไรทำเราอัดเล่นให้เวลามันเดินไปเล่นๆ
ของอะเข้าใจป่ะกูไม่โชว์หรอกเข้าใจป่ะ
เนี่ยประหลัดขิก
กูอะไม่ไม่โชว์หรอกไอ้สัตว์ ของใน Socialcam อะกูไม่โชว์หรอกโชว์แล้วแม่งตำรวจจับมึงเข้าใจป่ะกูไม่ใช่เนวดาไอ้สัตว์กูตะวันยมมึงเข้าใจป่ะ
ตะวันยมมึงรู้จักเปล่าตะวันยม
มึงไม่เก๋าไงเนี่ยเนี่ยดูด้วยดูด้วยเลย
กูไม่เก๋าหรอกมึงเข้าใจป่ะ
อ่ะน้องกูน้องกูน้องกู ไงไง
อายแบบหายเลยเนี่ยใครเป็นเพื่อนไม่รู้มั้งวะ
ไง แยะ
โอ้โห
ไฟกูได้นะเว้ยเฮียหมัดมือต่อยกูไม่เก่ง
มึงใครมึงเป็นใครมึงเป็นใครมึงเป็นใคร
กูตอบวัดยมมึงเข้าใจป่ะ
เออ
มึงเข้าใจป่ะ
เฮ้ยใส่แว่นดิใส่แว่นด้วยใส่แว่นด้วยใส่แว่นด้วย
มึงมึงไม่เก่งแต่มึงมีอะไร
กูมี
ดิ
มึงไม่เก่งแต่มึงละเอ
ของกูมีของไอ้เหี้ย
อมีของ
เอากี่อันนะ
กูไม่โชว์ไอ้เหี้ยของไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่งโดนตำรวจจับมึงเข้าใจป่ะ
ฮะเอากี่อัน ของเอากี่อัน
กูอยู่บ้านไอ้เหี้ยของไอ้สัตว์มีทะเบียนไอ้เหี้ย
เอาตังมาเนี่ยเอาตังมา
เว้ยไม่ใช่อีโบอย่างพวกมึงไอ้ควายสัตว์
นี่อีโบะเลยอีโบะเลยนะ
กูไม่พกหรอกอีโบไอ้เหี้ยเจ็บมือควาย
เหี้ยอะไรวะสมัยก่อน
พวกพวกสถุนที่อีโบะเลยนะ
เออศูนย์ไอ้เหี้ยใช้อีโบไอ้ควายกูไม่มีหรอกอีโบอีแบ
มึงใช้อะไรมึงใช้อะไร
กูอะไม่บอกไอ้เหี้ย
เอ อไม่บอก
ใช้ปืนพกดีกว่าใช้ปืนพกอ่ะ
บอกไม่ไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่งโดนตำรวจจับควาย
พกอะว่า
ไปแล้วสองนาทีเลยพวกบ้า